โอ้โห เป็นทีมที่ร้อนแรงมากนะครับ ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะฮะพี่เตี้ยฮะโอ้พี่ท็อปไปยิ้มอิ่มขนาดนั้น
อ่า
อืม
นะฮะก็
เออ
เปิดบ้านเอาชนะ ไป3-1
ก็จริงๆต้องบอกก่อนว่าส่วนหนึ่งผมยังย้ำเหมือนเดิมว่าการ drop คริสเตียโนโรนัลโดแล้วบ้านไม่แตกนะผมว่าก็ต้องชมเทนฮากก่อน
ใช่
ครับ
ชมเทนฮากก่อนว่าเขาทำแล้ว โรนัลโดยังปิดปากเงียบได้ บวกกับ การมาของแอนโทนี จัดแท็กติกด้วยการเอาอีริกเซนกับบรูโน่เล่น แล้วชนะ นะฮะแล้วก็เรื่องราวในทีม
อืม
ไม่ว่าจะเป็นจากข้างนอกข้างใน มันดูเงียบสงัด อันเนี้ยเป็นสิ่งที่ก็ต้องชมว่าเทนฮากเริ่มปรับได้ดี ด้วยการที่ มาร์ติเนสเริ่มพิสูจน์ตัวเองว่าโอเคเฮ้ย ถ้าเป็นบอล passing game ด้วยกันเนี่ย ต้องยอมรับว่ามาร์ติเนสมีคลาสสูงมาก ถ้า passing game ด้วยกันนะ
เอาอยู่เออครับ
passing game ด้วยกันเจอทีมที่มันไม่ได้โหดเร็วดีอ่ะประเภทแบบโอเคกูเล่นฟุตบอลด้วยกันนี่แหละ
ครับ อ่า <laughs> ไม่ดุเดือด
ไม่ดูเดือดเนี่ยโอเคต้องยอมรับว่าการจ่ายบอลของมาร์ติเนส คมมาก
อืม
คมมาก เป็น เซนเตอร์แบ็กที่จ่ายบอล ลึกขวางดีแต่ว่า
อืม
ยาวก็ยังไม่ได้เห็นเยอะ นะฮะ30 หลาเนี่ยเขาจ่ายบอลได้คมมากซึ่งก็ต้องยอมรับแต่ขณะเดียวกัน ผมถึงย้ำว่ามันไม่เจอฟุตบอลแบบโหดเร็วดีไงมันเลยดู
ใช่
เด่นมาก มันก็เลยดูโอ้โหเฮ้ยแล้วที่บอกแล้วว่าคือปัญหาในทีมมันเงียบเพราะว่า
อืม
อืม
ตอนนี้ไอ้ชุดที่ลงมาเนี่ย มันจรวด3ดอกอะอยู่ข้างบนอะ แรดฟอร์ดซานโช
อืม
แอนโทนีซึ่ง มันช่วยเหลือตัวเองได้ เกม 1-1มันกิน
ครับ
มา 2-1 บางครั้งก็ยังกินอันเนี้ยคือสิ่งที่แมนยูเฝ้ารอมานะผมว่าแฟนแมนยูเฝ้ารอที่ ไอ้ตัวริมเส้นที่มันเก่งๆมันสามารถพลิก
อืม
เกมตรงเนี้ยได้ไหม นะครับ
อืม
ไอ้หน้าเป้าตอนนี้ก็ไม่จำเป็นแล้วเพราะอะไร เมื่อบอลเปิดเนี่ยโอ้โหพวกสวนกลับเนี่ยแมนยูกำลัง work เลยนะ
อ่าใช่ครับ
กำลังสุดกำลังดีอ่ะดีดีมากเลยนะครับเกมสวนกลับ
คมมาก
อืม
ของแมนยู
ครับ
นะ แล้วรูปเกมของทีมรักอะครับพี่ท็อปเป็นไงฮะ
แล้วผมโอเค
วันนั้นวันที่ผมโอเคใช่ไหมอ่า
ผมโอเคกับเกมเลยเพราะว่าผม คือไอ้อย่างว่าทีมมันก็พัฒนามาเรื่อยๆแหละตอนนี้เมื่อวานเนี่ยเหมือนกับว่าเราผ่านข้อสอบแรกไปแล้ว5เกมรวด
อืม
ครับ
เราทำได้มาแล้ว พอข้อสอบเมื่อวานนี้มันข้อสอบแบบว่า เหมือนกับ advance ไปหน่อยหนึ่งมาดูที่ว่าพอมาเจอทีมใหญ่ๆไปลงสนามคู่แข่งเนี่ยมันแบบว่าอย่างโอลด์แทฟฟอร์ดอย่างเงี้ย เออมันจะเป็นยังไงวะมันจะเล่นยังไงวะอะไรอย่างเงี้ยแต่ที่ผมเห็นอย่างหนึงคือว่า โอเคผลการแข่งขันก็ว่ากันไปแต่ว่าเห็นว่าทุกคนเล่นแบบไม่กลัวไงเวลาเจอแมนยูเงี้ยก็บุกใส่เข้าไปบุกเข้าไปเล่นมาทุกจังหวะมีจังหวะจะเสียก็
อืม
เอาจะวิ่งให้ได้วิ่งเรียกว่าก็อย่างที่บอกว่าเมื่อวานว่าผมชอบเห็นบางทีนักเตะแมนยูตกใจอะว่าเฮ้ยอย่างนี้จะเอาอีกเหรออะไรแบบเนี้ยคือมัน
อืม
อืม
เล่นหนุกมันเล่นเหมือนว่าเขาสนุกกับการเล่นฟุตบอลไงผม รู้สึก happy แล้วมาทุกคนมัน ก็ช่วยกันดีแต่
อืม
ไอ้สกอร์ที่ออกมาเราก็รู้กันอยู่ว่ามันก็เป็นรูปแบบของประสบการณ์ในเรื่องกลยุทธ์ที่มันต้องอยู่ในรายละเอียดอาร์เซนอลอาจจะละเอียดไม่พอเรื่องนี้ อะไรแบบนี้ครับ
อืม อ่า พี่เตี้ยครับแล้วอีกคนหนึ่งที่ บรรดาเพื่อนเพื่อนเพื่อนในโลกโซเชียลก็พูดถึงกันไม่ขาดสายเลยก็คือฟอร์มของคริสเตียนอีริกเซนครับ
อ่า
อืม
อ๋อแบบเขาเรียกว่าแบบเป็นแบบตัวแบบเติมเต็มดีมากๆอ่า
คือ ตัวมันสมองอะ ตัวมันสมองของเกมซึ่งถามโอเคเขา ก็ค่อยๆพัฒนาแล้วก็ปรับเรื่องของวิธีการเล่นกับแมนยูได้ ก็ถึงบอกว่าก่อนที่เอริกเซนจะเป็นอย่างเงี้ยมันต้องมีตัววิ่งให้เขาไง มันต้อง
อืม
ครับ
มีตัวที่
ใช่
อืม
รู้สึกว่า พอเขา turn ปุ๊บเขาจะหาตัวจ่ายเนี่ย สร้างให้เขาเถอะตรงไหนก็ได้เขาสามารถทำได้หมดแหละ พอ
ใช่
อืม
เปลี่ยนเป็นตรงนี้ปุ๊บเนี่ยมันรู้สึกว่าเขามีอิสระในการที่จะไปไหนก็ได้มันไม่เหมือนแบบ turn มาเจอโรนัลโดแล้วก็ เอาไงดี
<laughs>
<laughs>
ถูกไหมมันจะมีช่วง
อืม
dead air อยู่ประมาณสักวินึงอะ อะไรอย่างเงี้ยซึ่งผมบอกผมไม่ได้บอกว่าโรนัลโดณนาทีนี้ไม่จำเป็นกับไม่มีส่วนก็ได้นะ
ฮะ
ยังเป็นส่วนสำคัญของแมนยูนะเพียงแต่ว่า
อืม
ครับ
ผมเชื่อว่าเทนฮากคงจะมีวิธีการใช้แล้วล่ะ ว่า
อืม
ตลาดมันปิดแล้วใช่ไหมยุโรปปิดยังปิดแล้ว ก็ต้องบอกว่าโรนัลโด เหมือนที่ตามข่าวแหละบอกเฮ้ยช่วงนี้โรนัลโด
ก็
ลองมา run-in หน่อย ซ้อมแล้วก็ match day เอาสักครึ่งชั่วโมง รับได้นะครึ่งชั่วโมงเสร็จค่อยๆเพิ่มไป45นาทีอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันมี
อืม
ครับอืม
วิธีการอยู่เพียงแต่ว่า ผมเชื่อเขายังไม่อยู่ใน line up แรกถ้า เกม1เกมต่อสัปดาห์นะ ผมว่ายัง
ครับครับ
อืมอ่าอ่าอ่า
แต่ถ้าหน้าเนี้ย
ช่วงนี้มาแล้วไงมาแล้ว
ต้องเล่นทั้ง มาแล้วเนี่ย ผมเชื่อว่าบอลใน ยูโรป้าลีกเนี่ย
อ่า
ผมว่าโรนัลโดออกสตาร์ท
น่าจะได้เล่นนะเนี่ย อืม
ซึ่ง ตรงนี้แหละก็เป็นแยกวัดใจอีกว่า
อืม
โรนัลโด จะก้ำกลืนเล่นไหม
อืม
โอ้ ก็ต้องเล่นไหมพี่เพราะว่าตัวเองก็
เข้าใจ
คือเป็นคนชอบเล่นใช่ไหมอ่า
ว่า ต้องเล่น เข้าใจว่าต้องเล่น แต่ คุณอย่าลืมนะ คนผ่านบัลลงดอร์มา เอาภาษาหยาบๆแล้วกันมึงจมลงป่ะล่ะ
อืม
อืม อ่าเข้าใจว่าจม
แต่ก็ดูโอเคก็อ่า
คือรู้ ว่าส่งรายชื่อ ถ้าจมลงแล้วคุณก็เล่นโดยไม่ได้คิดอะไรเนี่ยโอเคผมว่าแมนยูจะไม่มีปัญหาเลย
ครับ
เออแล้วผมว่าแต่ว่าดีเลยแหละผมว่าดีขึ้นกว่าเดิมอีกเยอะเลยแหละถ้าเป็นกันได้เออดีเลยแหละ
ดีเลยล่ะดีเลยล่ะ คือแค่เป็นข้อสังเกตนะเพราะอย่าลืมนะครับว่า เราไม่รู้หรอกว่าซูเปอร์สตาร์เนี่ย บางครั้งมุมคิดของเขาเนี่ยมันแยบยลตรงไหนไม่รู้
อืม เออนะ แต่ว่าจังหวะที่เขาที่แมนยูยิงลูกแรกแล้วเขาก็ แบบลุกมือขึ้นมาตบมือแสดงความดีใจกับเพื่อนร่วมทีมผมว่าผมโอเคนะ
มันเป็น มันเป็น
เขารู้อยู่แล้วว่ากล้องจับใช่ไหม
มันเป็นเรื่องมันเป็นกล้องต้องจับอยู่แล้ว โถระดับนี้มันต้องมีอยู่แล้ว
เออเออ
พูดถึงโรนัลโดแล้ว
มันต้องมี
พูดถึงโรนัลโดอย่าไปดูนะหนังที่ Netflix อะโรนัลโดอะ ผิดหวังชิบ
ทำไมอ่ะ อ๋อ
โอ้โหไม่มีอะไรเลยพ่อ
อ๋อ
เอาฟิโก้พี่ดูยังอ่ะหรือฟิโก้อะหรือฟิโก้พี่ดูยังอ่ะ
แล้วก็ดีเลย ดูแล้ว
ลุยโก้ ดูยังไม่จบแต่ว่าดูโรนัลโดก่อนไงกะว่าจะมีอะไรบ้าง
ผมดูแล้วผมก็ไม่ ผมก็ดูแล้วผมก็ไม่อินนะฟิโก้แต่โรนัลโดผมไม่ดูอยู่แล้วผมชัดเจน
ฟิโก้มันดีมันดีชอบชอบ
ก็ก็ก็ดีพี่
นั่นแหละ ก็เลยบอกว่าโรนัลโดก็ต้องรอว่าถ้ายูโรปาลีกเล่นโดยแบบโอ้โหไม่สนใจนะผมจะบอกว่าเทนฮากคุณจะมีหนึ่งอาวุธที่กลับมาได้
อืม
อืมสำหรับผมว่าเอ่ออะไรอะยูโรป้าลีกมันให้เด็กๆเล่นอยู่แล้วพี่รอบแบ่งกลุ่มอะโรนัลโด
ไม่รู้ไม่เอาอย่าลืมนะครับ
ถ้าเด็กเล่นเยอะไม่รู้แกจะอยากเล่นหรือเปล่าอืม
อย่า ลืมนะเวลาพักมันน้อยนะ
อืม
ครับ
น้อยกว่าปกติ เพราะฉะนั้น เทนฮากก็มองอันไหนก่อนโอเคเรารู้อยู่แล้วยูโรปาลีกเนี่ยมันรอบแบ่งกลุ่มมันซึ่งมันไม่ต้องรีบร้อนไง เข้าใจเอาเด็กเล่นจริง
ใช่
แต่ถามว่ามันไม่ได้ร้อนแต่ยังไงอ่ะคุณไม่มีแมตช์ฟิตคุณต้องเอาแมตช์ไหนฟิตให้เขาอ่ะ
อืม
<laughs> ผมไม่ได้ลงอ่ะโรนัลโดน่าจะก็ผมว่าสตาร์ทแหละ11คนแรกอืม
ประมาณนั้น
ไม่น่ามีปัญหา นะฮะเออแมนยูโดยรวมๆก็ดีขึ้นนะครับก็ต้องรอดูว่า
ดีขึ้นดีขึ้น บอลแนวลึกมี
โปรแกรมเดี๋ยวดูโปรแกรมหน่อย
บอลแนวลึกดูดีมาก แต่
อืม
ครับ
ผมแถมอาร์เซนอลนิดนึงก็คือ ที่เราคุยเมื่อวานน่ะผมบอกเลยว่าโทมัสปาเต้ไม่อยู่อ่ะ
ครับ
มันทำให้
อืม
วิธีการรับของอาร์เซนอล ดูโคลงเคลงไปนิดนึง
อ่าใช่
อืม
ใช่ใช่
โคลงเคลงไปนิดนึง
พี่เตี้ย เดี๋ยวกลับมาที่โปรแกรม ของแมนยูพี่วันอาทิตย์นี้ก็ไปเยือนคริสตัลพาเลซครับ
อ่าเดี๋ยวปัดจัดให้
ทรงเกมแบบนี้มันน่าจะออกมาในรูปแบบที่น่าจะไม่เหมือนที่ผ่านมาเพราะว่า
ใช่
เกมกับอาร์เซนอลค่อนข้างเปิดแต่เกมพาเลซน่าจะไม่เปิด
ตอนนี้ ตอนนี้จะ เจอพาเลตโต้บ้างอะเขาวเนี้ย ไปดูเป็นยังไง
อืม แล้วซาฮาบอกว่าเจ็บแต่ก็ยังลงตลอดนะ
เพราะว่า ใช่ใช่
อืม ถ้าเจอพาเลซจะเป็นยังไงครับพี่เตี้ยครับลองคาดการณ์ล่วงหน้าสักหน่อยพี่
ก็ หมอผีเจอหมอผีอ่ะ ก็คือ ไอ้พาเลทมันเจ้าพ่อโต้กลับเหมือนกันแหละอ้าวไม่สนแล้วกูเล่นเป็นทีมเล็กอ่ะ
อืม
ใช่
กูไม่สนคือจริงๆพาเลทเนี่ยผมชอบเสน่ห์เขาตั้งแต่ก่อนวีล่ามานะ วีล่า
อืม
ครับ
พยายามจะทำพาเลทให้เป็นแบบ แนวฝรั่งเศสอ่ะ
อืม
ฝรั่งเศสแต่คุณภาพผู้เล่นมันเท่านี้ เอาว่ามันก็จำยอมเล่นรับเหนียวแล้วรอโต้เอาไอ้ซาฮาไปไอ้
อืม อืม
อ่า
อายิวไปใครต่อใครมามึงเล่นแบบนี้พอไม่ต้องคิดอะไรมาก
อืม
โหแต่ละคนเออ
อืม อืมอ่า
หน้าพระเดชแต่ละคนนี่ก็แบบความสามารถเฉพาะตัวนี่ก็ดีมากๆเลยวิ่งวิ่งเร็วด้วย
ถึกเรียกพี่ แล้วมันถึกด้วยไงแล้วก็บอก
ใช่ครับ
ก็อันนี้แหละเกมนี้จะเจอก่อน ไอ้มาร์ติเนสเนี่ย
ครับ
จะเจอเริ่มถึงบอกว่าถ้าเจอไอ้อย่างเงี้ย ผมจะลองดู ว่าเขายังคงเนี้ยบไหม
เจอพาเลซก็อาจจะประมาณนึงพอไหวพอลองดูหน่อยแต่ว่าก็คงจะเคี่ยวกว่าทีมที่แมนยูไปชนะมาอย่างเซาท์แฮมป์ตันอย่าง บางทีมนะครับที่แมนยูชนะมาก็เอาผมว่าก็เดี๋ยวลองดูนัดเนี้ยครับว่าพาเลซกับแมนยูจะเป็นยังไงนะครับ
ใช่